สวัสดีครับพี่ป๋องครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกคนในร้านนะครับโอ้ขายดีมากเลยครับโอ้เข้ามาถึงปุ๊บโอ้โหมือไม่หยุดเลย ขายตั้งกี่โมงครับพี่ป๋อง
ตั้งแต่หกโมงครึ่งค่ะ
หกโมงเช้า
ค่ะหกโมงเช้าค่ะ
แล้วลูกค้า walk in เยอะไหม
เขาโทรจะโทรมาก่อนล่วงหน้าค่ะ
ส่วนมากจะเป็นล่วงหน้าวันต่อวันได้ไหม
ส่วนมา ใช่ล่วงหน้าวันหนึ่งค่ะ
ในชามหนึ่งมีอะไรบ้างพี่ป๋อง
ถ้าเป็นพิเศษนะคะก็จะมีทุกอย่างมีน่องไก่มีคากิ
ครับ
แล้วก็มีไข่
อืมพิเศษราคาเท่าไหร่
เจ็ดสิบห้าค่ะ
เจ็ดสิบห้าอืมแล้วธรรมดาครับ
ถ้าธรรมดาห้าสิบถ้าใส่ไข่ก็ห้าสิบห้า
ขาย อืม
ถ้าทรงเครื่องน่องไก่ก็หกห้า
อืม
ทรงเครื่องคากิหกห้า
ขายมากี่ปีแล้วครับพี่ป๋อง
แต่ เจ็ดปีได้ไหมต้อย
เจ็ดปี
ตั้งแต่ปีห้าแปดอะค่ะ
มาจากตรงไหนย้ายจากตรงไหนหรือเปล่า
เมื่อก่อนนี้เราขายหลังศาลเจ้าพ่อเสืออยู่ในซอย
อ่าอ๋อมีซอยเล็กๆใช่ไหมง่ายๆคือขายมานานแล้ว
ขายมานานแล้วค่ะ
สามสิบปีได้
สามสิบกว่าปี
จ้ะ
ง่ายๆคือแต่ก่อนอยู่หลังศาลเจ้าพ่อเสือครับเจ้าเดิมมาฮะเจ้าเดิมที่อยู่ศาลเจ้าพ่อเสือที่ว่า
เส้นค่ะ
ก็สมัยก่อนขายดีอยู่แล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ย้ายไปอยู่ตรงนี้ขายวันเยอะไหมเนี่ย
เส้นประมาณหกสิบโลอะ
เส้นหกสิบโล
ใช่ค่ะ
เส้นนี้สั่งพิเศษไหมครับ
สั่งพิเศษมาค่ะ
อืม
สั่งมาจากโรงงานเลยค่ะ
วันนี้กี่หม้อครับพี่ป๋อง
ถ้าเป็นหม้อหม้อใหญ่ๆก็ประมาณ
เต็มที่นะคะสิบหม้อค่ะ
ครับ สิบหม้อ
เต็มที่
สิบหม้อใหญ่
สิบหม้อ
สิบหม้อใหญ่นะคะ แล้ววันอาทิตย์จะเยอะหน่อย
อืมในหม้อมีอะไรบ้างครับในหม้อ
ในหม้อนี่ค่ะมีเต้าหู้มีหมูสามชั้นมีตีนไก่แล้วก็มีไข่ค่ะ
อืมมีเห็ดด้วย
มีเห็ดค่ะเห็ดหอมด้วย
อ่ามีเห็ดด้วยอ่าพี่ป๋องอ่ะคนที่จะมากินหรืออะไรเนี่ย
ต้องมา
รบกวนให้โทรล่วงหน้าดีกว่า
ห้าสิบสามใช่ค่ะ
โทรสั่งล่วงหน้าดีกว่านะใช่ไหมพี่ป๋องนะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
วันต่อวันครับโทรสั่งล่วงหน้าวันหนึ่งก็ได้นะครับจองไว้ก่อนนะครับเพราะว่าขายดีมากก๋วยเตี๋ยวหลอดร้านนี้ขายดีมากพี่ป๋องฝากร้านเลยพี่
อยู่หน้าศาลเจ้าพ่อเสือนะคะ
ครับ
ถ้ามาจากสี่แยกคอกวัวถ้ามาถึงหน้าศาลเจ้าพ่อเสือแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาเลยเซเว่นมาประมาณสิบห้องได้ค่ะ
เบอร์โทรครับพี่ป๋อง
ศูนย์แปดเก้า
อ่า
สองสองหกศูนย์สี่เจ็ดสองหนึ่ง
มีเบอร์เดียวนะครับศูนย์ แปด เก้า สอง หก ศูนย์ สี่ เจ็ด สอง หนึ่งครับสั่งล่วงหน้าออเดอร์ล่วงหน้านะครับทางรายการขออนุญาตพี่ป๋องชิมหน่อยนะครับขอสักนิดหนึ่งไม่ต้องเยอะนะพี่ป๋องนะ
ค่ะ ได้ค่ะ จ้า
ขอบคุณมากครับพี่ป๋องขอให้ขายดีๆครับ
ขอบคุณครับ
ครับคุณผู้ชมครับพี่ป๋องจัดมาให้นะครับชามนี้เจ็ดสิบห้าบาทที่เห็นนะคุณผู้ชมเห็นมีคากิหนึ่งนะครับ ขาไก่ น่องไก่อ่ะ น่องไก่สองนะครับแล้วก็มีไข่อีกหนึ่งใบอ่าเจ็ดสิบห้าไม่แพงนะผู้ชมไม่แพง เธอไม่ปรุงเลยน้ำก็จะออกหวานๆหน่อยๆนะครับแล้วแต่ความชอบของคนแต่ผมวันนี้ผมไม่ได้ปรุงผมเอา signature ของร้านเลย นะครับ จอกติดหวานๆหน่อยแต่ถือว่า อร่อยเลยครับคุณผู้ชม ไม่ต้องปรุงก็อร่อยแล้วแต่คนชอบเปรี้ยวชอบเผ็ดชอบเค็มก็เติมตามใจชอบนะครับ แต่แค่นี้ก็อร่อยแล้ว แต่คากิก็โอเคนะครับคุณผู้ชม หูคากินี่ใช้วันต้องหลายโลแน่ๆเลยนะ นี่มีขาไก่ด้วยคุณผู้ชม